ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Fenix PD35 นะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ ก็ตัวนี้ลูกค้าทำช็อตมาก็คือทำเสียมานะครับลูกค้าบอกว่า เพื่อนมาขอยืมไฟฉายไปแล้วก็กลับมาก็พังใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ก็แอบน้อยนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดออกมาซ่อมเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือดัดแปลงวงจรรุ่นอื่นใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าวงจรของเดิมเนี่ยตัวนี้นะครับมันใช้งานไม่ได้แล้วนะ คือมันมีรอยตก จากวงจรเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันมีละการตกกระแทกนะครับมีลายวงจรฉีกขาดออกจากกันนะครับ แล้วก็เชื่อมประสานกลับเข้าไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถใช้งานได้ก็คือมันช็อตนั่นเอง นะ มันช็อตจนวงจรนั้นโหมดการทำงานนั้นหายไปนะครับไม่สามารถเปลี่ยนโหมดอะไรได้เลยนะครับก็เลยทำการ ต้องดัดแปลงวงจรของรุ่นอื่นมาใช้งานนะครับเพื่อให้ตัวไฟฉายนั้นกลับมาใช้งานได้ปกตินะ แต่ถามว่าปกติไหมมันก็ไม่ปกติแหละ <laughs> เพราะว่าวงจรมันเปลี่ยน ถูกเปลี่ยนรุ่นออกไปนะครับ ก็ตรงมันรุ่นนี้จะมีทั้งสวิตช์ท้ายแล้วก็สวิตช์คอนะครับตรงสวิตช์คอเนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็พยายามอย่ากดเล่นนะครับนะ ตรงยางตรงสวิตช์ยางนี้นะอย่ากดเล่นนะเพราะว่าผมแค่เอากาวซิลิโคนยาแนวไว้รอบๆตรงนี้ กันน้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้าตัวไฟฉายแล้วก็ กันยางหลุดเข้าไปแค่นั้นเองนะ ถ้ากดแรงๆก็ฉีกขาดได้นะครับตรงนี้เป็นแค่เนื้อยางบางๆเนาะ ตรงยางเนี่ยนะครับยางเป็นยางปุ่มกดตัวเก่าเนี่ยถามว่ามันกดได้ไหมมันก็กดได้พอประมาณไม่เยอะนะครับ แต่อย่ากดมันจะดีกว่านะครับเพราะยิ่งกดมันจะทำให้ตัวกาวซิลิโคนด้านในนั้นหลุดออกได้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะกันน้ำอะไรไม่ได้เลยนะครับกันฝนก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเข้านะ ก็พยายามอย่ากดเล่นนะครับสำหรับตรงสวิตช์คอที่เดิมตรงนี้นะมันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะทำหน้าที่ตัวเดียวก็คือที่สวิตช์ท้ายเปิดปิดเปลี่ยนโหมดที่สวิตช์ท้ายตัวเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของไฟฉายตัวนี้นะ กด1ครั้งคือเปิด กดอีก1ครั้งคือปิดเวลาเปลี่ยนโหมดทำยังไง กดสวิตช์ลงไปครึ่งจังหวะนะครับแล้วก็เลื่อนแบบนี้ สมมตินะเราจะเลือกโหมดกระพริบนะครับโหมดกระพริบก็คือโหมด strobe นะครับ คราวนี้คือเราได้โหมด strobe ปุ๊บเรากดค้างลงไปเลย นะครับกดให้ดังคลิก โหมดการทำงานก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ แต่ driver วงจรตัวนี้มันจำโหมดสุดท้ายที่เราเปิดไปด้วยนะครับ สมมติเราจะเอาโหมดกระพริบเหมือนเดิมนะครับกดสวิตช์ลงไปแค่ครึ่งจังหวะนะครับ กดลงไปแค่พอประมาณครึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องให้ดังคลิกนะถ้าดังคลิกเมื่อไหร่คือ เราจะเปิดโหมดตัวนั้นเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงสวิตช์นะครับ กดครึ่งจังหวะแบบนี้ แค่ครึ่งจังหวะเนี่ยปุ๊บแสงไฟจะทำงานทันทีนะครับ สมมุติว่าเราเลือกที่ โหมดกระพริบ พอเราเลือกปุ๊บเราให้เรากดลึกลงไปเลยทีนึงนะครับมันจะเป็นการล็อกโหมด นะครับ เราจะเลือกโหมดกระพริบนะครับกดครึ่งจังหวะแล้วก็กดปึกแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการล็อกโหมดนะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดเราก็กดไปครึ่งจังหวะเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆกดไล่ นะครับ ค่อยๆกดไล่หานะครับอันนี้คือเราจะเลือกโหมดเบาเราก็ล็อกไว้เลย นะครับ เราเลือกโหมดแสงเบาเราก็ล็อกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมี2 3มี3ระดับแสงนะครับ1 2เนี่ยถ้าเราเผลอกดล็อกปุ๊บมันก็จะค้างเลยนะครับ เลือกแสงแรงนะครับมี3ระดับแสงเราพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราก็กดปึ๊กลงไปครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นการล็อกโหมดเลยแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้สวิตช์มันไม่เหมือนกับทั่วๆไปนะ ชื่อสวิตช์เป็นภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าตัวผมเองไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ความจำไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยเรื่องตรงนี้เลยเรียกชื่อสวิตช์ไม่ถูกนะครับ เนี่ยพอเราเลือกแสงปุ๊บแล้วเราก็ล็อกแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ล็อกนะครับเรากดไปครึ่งจังหวะแล้วเราไม่ล็อกปุ๊บเราปล่อยมือปุ๊บไฟฉายก็ดับ นะครับ ไฟฉายมันก็จะตัดการทำงานปกตินะ นี่นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่สงสัยว่า อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะกันลั่นเวลาสมมุติเราใส่กระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้นะครับ มันมีโหมดฟังก์ชันล็อกปุ่มกันสวิตช์ลั่นไหม นะครับตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันล็อกปุ่มนะครับแต่มีวิธีทำเพื่อไม่ให้มันลั่นนะ เพื่อไม่ให้ตัวไฟฉายมันลั่นนะครับ นี่นะครับ เวลาก่อนจะเก็บใส่กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเดินทางนะ หรือกระเป๋าเป้นะครับกลัวว่าสวิตช์มันจะไปกดลั่นเองหรือเปล่านะครับ คลายท้ายกระบอกฝาท้ายนะ คลายฝาตรงนี้นะครับหมุนออกแบบนี้ ครึ่งรอบนะครับแล้วลองกดดู เห็นไหมไม่ติดนะครับ เนี่ย กดยังไงก็ไม่ติดนะครับเห็นไหม กดยังไงก็ไม่ติดเพราะว่ามันตัดการทำงานนะครับตรงฝาท้ายกับตัวกระบอกนะไฟมันไม่เดินถามว่าทำไมไฟถึงไม่เดินนะครับ เพราะว่า ดูตรงเกลียวไฟฉายนะครับ ตรงเกลียวไฟฉายนั้นมันมีสีอโนไดซ์นะครับสีของตัวไฟฉายอยู่นะครับส่วนที่ ถามว่าทำไมไฟถึงเดินได้ ไฟตัวไฟฉายทำไมถึงเดินไฟได้นะครับเพราะมันมีตรงนี้นี่ตรงขอบกระบอกตรงนี้ที่เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับตรงนี้ทำเป็นหน้าที่สะพานไฟนะครับ ในเมื่อฝาท้ายเป็นสวิตช์นะครับฝาท้ายเป็นสวิตช์นะ เราเวลาเราหมุนเข้าไปสุดปุ๊บขอบกระบอกตัวนี้จะชนกับฝาท้ายพอดี นะครับมันจะไปชนที่ฝาท้ายด้านในพอดีนะครับ ทำให้ไฟนั้นเดินได้สะดวกแต่เมื่อไหร่เราตัดการทำงานของวงจรนะครับ ตัดการทำงานของวงจรคือเราไขเข้าไปไม่สุดนะ นี่นะครับเราไขเข้าไปไม่สุดแบบนี้ ไฟจะไม่ทำงานนะครับแบบนี้เลย นะไม่ต้องไปหาโหมดให้มันวุ่นวายว่าเฮ้ยโหมดล็อกมีฟังก์ชันล็อกไหมโอ้แค่นี้ก็ไม่ลั่นแล้วนะครับใส่กระเป๋าเดินทางต่างประเทศลุยป่าลุยเขาได้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่ลั่นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไขเข้าไปสุดปึ๊ก นะครับแล้วกดปุ่มมาทันทีเลยแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนโหมดก่อนนี่นะครับ ตัวนี้จะจำแสงสุดท้ายที่เราเปิดไว้ด้วยนะ นี่นะเปิดมาครั้งล่าสุดก็ยังเป็นแสงสุดท้ายที่เราเปิดค้างไว้นะครับ กดมาก็ยังเป็นแสงสุดท้ายที่เราเปิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราคลายฝาท้ายออกเนี่ยนิดเดียวไฟหน้าก็ดับทันทีนะครับแค่นี้เองเห็นไหม โดยที่ผมยังไม่ได้แตะสวิตช์ท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นการล็อกปุ่ม <laughs> ล็อกปุ่มช่างนะครับไม่หาโหมดขี้เกียจหาโหมดไม่จำโหมดทั้งนั้น นะครับ เราพอเราหมุนกลับเข้าไปปุ๊บไฟก็ติดการทำงานเหมือนเดิมปกติเพราะมันเป็นหน้าที่ทำฝาท้ายทำเป็นหน้าที่สะพานไฟนะครับ แล้วพอเรากดสวิตช์ปิดนะครับ มันก็ตัดการทำงานเหมือนกัน นะ โอเคสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเตรียมส่งกลับหาเจ้าของได้แล้วเนาะ ก็พี่ๆใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นนะครับถ้าจะโทรมานะครับขอเวลาติดต่อตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ นอกนั้นผมไม่รับโทรศัพท์นะครับ ก็โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับสวัสดีครับ